สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Mooyor ก็ก่อนเริ่มคลิปผมอยากจะบอกว่าภายในคลิปนี้อาจจะมีบางช่วงที่เสียงแปลกไป ยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
Multiplayer ช่วยเกม
มาเราเล่นโหมดยากสุด
ยากเลยเออ
โอ้โห
มึงอยากเห็นพวกกูต่อยกันตายตั้งแต่แรกต่อยกันได้ไหม
เราพวกเราเป็น pro player กันอยู่แล้ว
มีแบบเปิดได้ไหม
ไม่ได้ ไม่มี
โอ้ยไม่มันละ
มีกูน่าว่าน่าจะมีวางยาพิษ
มึงเป็นเหี้ยต้องฆ่ากันตั้งแต่เข้ามาครั้งแรก
กูมาแล้ว
เฮ้ยกูเห็นพวกมึงอะ ต่อยยาพอยก่อนเลยเชียจีจีจี
<laughs>
มันต่อยไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเทนนี่มึงสร้างเองเลยเทน
ก็ให้ตังก็ให้
หลบหลบ
ให้อะไรปิงทะเล เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
อย่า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 ไปแตะมัน
ทำไงอะทำไงอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าในป่าแม่งมี Mountain Dew แล้ว ไอ้เหี้ยตัง มึงเห็นน้ำแบบเขียวๆในป่าแล้วอึกอึกอึกก็น่าใช้ที่นี่เป็นบ้านได้อยู่
เฮ้ยคนป่า
ไหน
ข้างหน้ากูกางเกงสีฟ้าไอ้เหี้ย
ไอเก่งฟ้า มันเสื้อสีอะไรอ่ะ <laughs>
มันเป็นคนป่าก็ได้
มึงเห็นกูขยับมือป่ะดูเนี่ย
ไม่เห็นนะมึงยืนมึงยื่นมาเฉย บานาน่าลีฟ
ตังตังตัง มึงอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เนี่ย
นะ
มันตังเป็นอะไรไม่รู้
ไหน
หันหลังไปดิ อยู่มันก็สลบอ่ะ
ไอ้สารลุกขึ้นมา
เหนื่อยเหนื่อย
เออผมไม่มันเดี๋ยวมันหนาว
ทางใต้ทั้งตัวเอาไปบัวปิด
เอ้ยมาช่วยกูเก็บไม้หน่อยช่วยกูเก็บไม้หน่อย
อืม
เป็นอยู่ไหน
เพื่อนเก็บไม้เลยเฮีย
แล้ว เก็บไงอ่ะต้องต้องเอาอะไรตีอ่ะ
เทนตีไว้แล้วไง
เฉยๆเดี๋ยวกูตีให้
มึงสามารถย่อยไม้เล็กได้นะเอ้ยไม้ใหญ่ได้
ยังไงวะ
มึงคลิกขวาที่ไม้ตอนตบลงพื้นมันมีให้ harvest อะ
มันถือไม่ได้ กูก็ต้องทิ้งก่อน
อยู่ อยู่มันก็โยนไม้ใส่หน้ากูเลย
พร้อมกินละ มื้อเย็น
กินกบอะไร
ไม่เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยบักบักละ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ลอยได้ไหม
ขอโทษขอโทษ
ไอ้สัส
ทำทำแคมป์ไฟหน่อยดิทำแคมป์ไฟหน่อยดิ
ได้เลย
แคมไฟอยู่หน้าไหนอะ
นั่นนั้นอ่ะ
เออไม่เจอได้ไงวะ
ด้านด้านขวามันจะมีอันที่มันเกี่ยวกับอาหาร
เจอยังอยู่เนี่ย
เจอแล้ว
อยู่ไหนบอกกูหน่อย
ไอ้ควายเอ้ย
ให้ตั้งตรงไหนแคมป์ไฟให้ตั้งไหน
อันนี้เหรอ small ไฟกับแคมไฟอ่ะ
แปดสติ๊ก
ตั้งตั้งไว้ข้างล่างก็ได้
นี่แคมไฟ
เออ
ตั้งตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งตั้งเนี่ยตรงเนี้ย
มีคนตั้งยังอ่ะ ตั้งสองอันเลยอะพี่
ตั้งไว้ละ เออแล้วมึงก็เอาเอาไม้ที่เก็บมามาวาง
มันก็มีไม้อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็กดออกมา
คุณใช้ไม้อีกอันด้วย
มันต้องมันต้องใช้ไม้เล็กอะมีใครมีไม้เล็กในกระเป๋าวะ เอาเอา stick ออกไปก่อนดิ ไอไอการไอการที่มึงเอามาวางอย่างเงี้ยมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าไปในบูปินเว้ย
มึงฮาวายเป็นฮาเวเป็น
แม่งเลอะเทอะชิบหายเลยเหี้ย
small stick ได้นะ เพื่อช่วยกูทำเป็น small stick หน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยศพ เฮ้ยสดๆเลยเนี่ย
โอ้ย
นี่มันจกเลย
อาจุ ไหนมันเก็บอะไรได้ไหม
เดี๋ยวซอย เก็บหนอนหน่อย เอ้ยเก็บกระดูก
เก็บเก็บ
ไม่มีหิน
ได้
เก็บกิน
ไม่มีหิน ไม่มีหิน
กูมีกูมีกระดูก
แล้วเอากระดูกมาทำไม
กูมีกระดูกกระกบอยู่ในกระเป๋ากู
แล้วต่างคาบไงวะ
มีเหมือนกูเลย มันตังให้
What the fuck
ไอ้ตั้งตัวตัวกูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ
ตวงเป็นไรอะให้มันอ่อน
โอ้ยเย้
เฮ้ยครับปิบาร่าไปถึงบ้านแล้ว <laughs> อย่าที่จะทำมันเลี้ยงเลี้ยง
เห็นเฮียเทนอยู่ไกล
เอ้ย นี่ตังค์อยู่อ่ะ
อ่ะ
กูจะโดนงูบินมาอมกายเนาะ
โอ้ย โดนปิงแน่เลย
กูซัมบาลู
แท็บ ดู ตรวจเช็คร่างกาย อะไรอ่ะโดนข่วนเหรอ
มันไม่มีเนี่ย
กูมีแผล มีแผลเต็มตัวแต่ทำอะไรไม่ได้ อันนี้เราต้องหาอะไรเราหาหินอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่เราหาเชื้อไฟ
หาหญ้าแห้งเย็น
อะไรก็ได้ที่แบบกูจะปั่น
โอ้ยเฮีย
ปั่นแล้วมันติดไฟได้
อะไรวะไอ้เหี้ย กูกินน้ำไม่แน่เลยน้ำเน่าอ่ะกูมีหนอนอ่ะมันขึ้นทางขวา
มึงโดนมึงโดนแล้วตา
กูเห็นแซตี้กูลบหกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองชิม
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงหลอนไม่หยุดเลยอ่ะนี่น้ำเน่าเหรอ
หนอนมันอยู่ในหูมึงไง
เออมันกำลังจะกลายเป็นคาเนกิไอ้
ต้องนอนไหมนอนน่าจะช่วยนะ
<laughs> นอนมันจะช่วยยังไงวะ
ไม่ จะไปเฮียอะไรบอกกู
นอนแล้วนอนมันออกมาไงเหี้ย
<laughs> ต้องไม่ไม่ต้องมีหมออะไรไอ้เหี้ย
เออไม่ต้องมี
มึงนอนแล้วมันก็หายทุกอย่างอะ
ไอ้คนป่าไอ้เหี้ยช่วยด้วยกูโดนลูกช่วยด้วย
<laughs> ไหนกำลังกลับไป
เอ้าพะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยภาพหลอนโอ้
โอ้ ตอนนี้หลอน
มันจะเป็นภาพหลอนไอ้เหี้ย
นี่ใคร dry leaf ปะ
ไม่เจอ
กูเองไงคนที่เห็นภาพหลอน
<laughs> โอ้ยฉันจะปั่นไฟ
เย็นกูหูอื้อเย็นกูไม่ยินเสียงฝนแล้วเย็นสิหัวกูอื้อมากอยู่ตอนนี้
เอาปรุงปรุง
<laughs>
มีแผนที่แต่กูไม่รู้ว่ากูอยู่ไหนอะ
แล้วมันโดนฝนมันไม่ดับเหรอวะ
อยู่นี่เหรอ
โอ้โหดับ
กูต้องเดินตามลำธารทางเดียว
แต่มันจะดับอ่ะ
ตรงท็อตอะตรงท็อตมันดับอะ โอ้ย
มีฆ่าตัวตายอะตัง
กูรำคาญนะหูมันหนวกอ่ะแล้วมัน
โอ้ไฟดับเลย
มีเสียงตะโกนใส่ไม่หยุดเลยอ่ะ
Sanity ลบยี่สิบ
ไอ้ตา
เราต้องนอนในป่าเติมพลัง
ว่าไงเจ็ด dry leaf เทน
เก็บเหรอเก็บเก็บ
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ กูว่ามันไอ้นี่นะเทนมันปล่อยไว้ตรงพื้นนานๆแล้วมันเหมือนมันแห้งเองมั้งเทน
ใช่เหรอ
เออ
แต่แล้วแถวบ้านก็มีปะ
กูเห็นมันเป็น น่าจะมีอะถ้าไม่มีใครเก็บเข้าปากเลยสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน
ใบใบที่กูตัดมาตั้งแต่ต้นเกมอะ
ถ้าอันนั้นมันยังไม่แห้งแต่กูเจออันแห้งอยู่ใกล้ๆอ่ะ dry leaf อยู่ในเทน พระจูเนียร์อยู่ไหนวะ
<laughs> เนี่ยหลงป่า
มันจะกลับยังไงอ่ะ
มึงมึงกด F ขึ้นมาใช่ปะ
กูพยายามกลับอยู่
เวลามึงกด F อะแล้วมึงเลื่อนเลื่อนเมาส์ขึ้นซ้าย ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอะมันจะเปลี่ยนเป็นเข็มทิศเปลี่ยนเป็นเวลาได้
ไอสัตว์งูหางกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เงี้ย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 
มันไม่ได้ห้อยกระดิ่งไอ้ควาย
<laughs>
แม่งกูอยากไม่อยากจะเชื่อมีภาพหลอนด้วยไอ้เหี้ย แม่งอยู่จุดเกิดแล้วกูเห็นแม่งวิ่งมาหากูกระโดดใส่กูสองตัวไอ้เหี้ย
มึงไปโคตรไกลเลย
แม่งงูหางกระดิ่งแม่งบังทางกูเนี่ยมันจะฆ่ากูไหมเนี่ย มึงแม่งเลยสัตว์
มึงก็มึงก็งัดหนึ่งหนึ่งกับมันถ้าเกิดแพ้ก็เกิดไปถ้าเกิดชนะก็ได้อยู่ต่อ
แล้วของอ่ะกูมีแผนที่ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
มีแผนที่แต่กูหลงอ่ะ
บ้านดีกว่า
แล้วมันต้องปีนขึ้นหน้าผาแล้วกูจะขึ้นไปยังไง
ไฟจะ ไฟจะดับอีกแล้วอ่ะ ฝนตกอ่ะ
ไม่
โอ้เอ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
นอนดี
แล้วมันดับเร็วจังอะ
ฝนตกอยู่อ่ะเห็น
ตังกูว่าเราครับไอ้นี่วะราคา
ครับเลยไหน
ดูเหมือนว่ากูจะได้นอนในป่า
อ๋อกูกดอะไรไปโอ้ยเหี้ย
อ่ะกูวางเฟรมละมันน่าจะเอาใบไม้ขึ้นมาต่อได้ปะวะ
ไอ้ล็อกสี่เรามีล็อกไหม
โอเคว่ากูใกล้ถึงบ้านแล้วทุกคน
พยายามเข้าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมองมันถึงก็ตาย
เออหยิบหยิบกันคนละไม้คนละมือ
ไอสัตว์ไอ้งู
<laughs>
โอ้ยกูติดพิษ กูติดพิษ
กูโดนปิงอ่ะมันขึ้นปิงบนขวาขึ้นมา เจอปิง
ไหนพวกมึงอยู่ไหนกัน
โอ้ย
ในบ้าน
กูขอ coordinate อีกรอบ
เย็น
ไอ้ยีนสลบ
สัตว์เอ้ย
ยีนเป็นเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
กูจะถึง กูจะถึงแล้ว
เหนื่อยอ่ะมันต้องนอนอ่ะ
กูจะถึงแล้วจะถึงบ้านแล้ว
ก็นอนดิ
ทุกคน ทุกคน
แม่กูได้รูทของมึง
เอาของกูไป อันนี้กูจะตายห่า
ไหนของดีอ่ะมีเพชรไหม
เออเจอเพชรเปล่าเนี่ย
แม่งมีปิงดูดขากูอยู่กูจะตายแล้ว
มีปืนเปล่า ไหนไหนปิงอยู่ไหนกูดึงออกให้นะโอ้ยดึงออกเลย แล้วปิงก็อยู่ในตัวกูก็กินเลยว่ะ
โอ้
เอาชุนเหนียวมันสลบไปแล้ว
<laughs> เอ้า
เอา
กูเป็นไรอ่ะ
ไอ้ยีนตายอะทำไมยีนตายอะ
กูติดเชื้อ
มึงไปทำอะไรมามึงกินกบเหรอ
กูตกกูว่ายน้ำแล้วอยู่มันก็แบบเป็นแผลอ่ะ
กูจะหายจะหายจากพิษแล้วทุกคน ไม่มีปัญหาคือกูติดเชื้อ
เฮ้ย
ก็กูกำลังจะตายในไม่ช้า
<laughs> สู้ๆจีเนี่ย
ทำไมมึงต้องเอานกกูไป
มันเป็นเลี้ยง
พลังงานของกูกำลังจะหมด แล้วถ้ากูสลบตรงนี้ก็ฮาไง
ไอ้ยีนกกู
<laughs> เนี่ยนกมึง
ไอ้เหี้ย
นกมึง เอาเอาไปกินนะ
โอ้
ต้องใช้อะไรใช้เชือกเหรอ
ใช่
กูมีเชือกเต็มตัวเลย
ใส่ไปแล้วมุมหนึ่ง ใส่ไปแล้วมุมที่สองเหลือมุมหนึ่งอ่ะ
เอาไงอ่ะ
ไม่รู้มันมีอยู่ในตัว มึงมึงดรอปออกมาทำไมวะเนี่ย
กูไม่รู้
เอ้ย แล้วทำหลังคาไงอ่ะ
เอ๊ะ ไม่รู้
อ๋ออันนี้เป็น
เกือบ
water filter
อย่างงี้เปล่าอิน
ใช่ เก่งนี่หว่า ฉันต้องการลองสติ๊กอีกสองอันอะ ตรงนั้นมีไหม
ไม่มี
นี่อะไรปลาหมึกเหรอ
ในปลาหมึก
อ่าไม่ใช่มันคือดอกไม้
ยิมมึงดึงปิงให้ดีดิไอ้เหี้ย
ไหน ไหนวะ
มึงต้องหากูเมื่อกี้กูเห็นนะกูแซ่ที่ตกโดนปิงดูด
ไม่มี
มึงกดมึงกดตัว C แล้วซ้ายบนอ่ะมึง inspect ตัวเองได้นะเลย
โอ้ กูหิวน้ำอ่ะทุกคน
อินสเปกตัวเอง
เจอไหม
แดกน้ำแม่งเลยแล้วกัน
แล้วนั่นไงเมื่อกี้เห็นเห็นในข้างนึงเออนี่ กูกินให้ละ
นี่เป็น dirty water
ว้ามัน มันมาใส่นี่ได้
เฮ้ยกูหิวน้ำ
ใช่ไหม
ไม่
เอาน้ำมา
ใส่ไง
กองน้ำเหรอกองน้ำ
ใส่ไง
นี่ นี่
น้ำใส่ไง
เอ้า ไอ้ยีวางเลย
ว่าไงอ่ะอันนี้ไง
อืมกูฝากทุกอย่างไว้ที่นี่แล้วกูจะไปว่ายน้ำ น้ำเย็นสบาย ไอ้กูบาดเจ็บอะไรวะกูโดนปลากัดเหรอ
เออมีปิรันย่าอยู่คนในน้ำอ่ะ มั่วนะ
บาปิรันยา
มันมันจะใช่อะ ที่กูตายอ่ะ
กูกำลังจะตาย โดนพิษที่เขาว่ากันนะ
เออติดเชื้ออะ
ไอ้ยีนเอาไป
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อันนี้คือน้ำกรองแล้ว
อะไรอ่ะใช้ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ถึงครับไงเย็นยากยังไงวะเย็น
ครับไม่เป็นเนี่ยมันไม่มีสูตรอ่ะของกูอ่ะ ของกูมีสูตรแต่ครับ
มันน่าจะขึ้น empty แล้วปะ เนี่ยมันขึ้นแล้วเทนค้ามาเลยขึ้น
อ๋อ อ
Stick stone
เอาเอาไปกัน
โต๊ะ
เดี๋ยวกูฆ่าไปกันหนึ่ง
กูกูไปตัดไม้
ใครใครไม่มีขวานอะ
ผมผมผมไม่มี
Guys, we need to survive. We need to survive somehow and you guys need to cooperate with me นะ
Guys
You you guys keep doing dumb shit ไอ้เหี้ย
ไอ
I don't know why
กาย กูมันเอาไปยันยากัดกูยังจะตาย
<laughs> เข้าป่าพวกกูก็ตายตั้งแต่วันแรกเลย
Like like I, I, I don't know how that dumb ass died two thousand already ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนป่า ไปออกไป
ไหน <laughs> กูเห็นไอ้เหี้ยมีคนหลอนไอ้เหี้ยอ๋อนี่ไงต้องเอาขวานตีตีล็อกแล้วมันจะได้ long stick มา
สวัสดีทุกคน
นี่ฉลาดว่ะ
ล็อก
ไม่ใช่แพง
ทำไมมันไม่ใช่แพงวะเทนเสร็จแล้วเทน save game
เหลือดอยดีพอ
เทนกด hold to save game เทน
โหอะไรอ่ะ
เนี่ยข้างบนน่ะกดเลยนี่กด yes อะไรสักอย่างไม่รู้ save game